ปกติแล้ววาฟเฟิลฮ่องกงทั่วไปจะกรอบนานประมาณ 5-10 นาที แต่ของมารุวาฟเฟิลจะกรอบประมาณ 20 นาที แล้วก็ส่วนกลิ่นเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นที่ เหมือนไปทานที่ฮ่องกงเลยทีเดียว
สวัสดีครับออมสินสร้างสุขสร้างอาชีพ EP นี้นะครับผมจะพาไปทำความรู้จักกับธุรกิจวาฟเฟิลฮ่องกงครับซึ่งเป็นขนมที่กำลังได้รับความนิยมมากๆหน้าตาเนี่ยนะฮะก็จะคล้ายๆกับขนมครกย่อส่วนกรอบนอกนุ่มในเนื้อนี่เด้งดึบๆเลยนะครับรับรองว่าอร่อยเกินห้ามใจแน่นอนเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเจ้าของแฟรนไชส์วาฟเฟิลสูตรเด็ดกันนะครับเขาจะมาเปิดโอกาสให้สำหรับใครที่สนใจอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจด้วยงบลงทุนเพียงหลักหมื่นแล้วก็คืนทุนภายใน1เดือนครับ ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่กับคุณพดุงศักดิ์รุ่งเรืองระยับกุลหรือคุณแบงค์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของแฟรนไชส์มารุวาฟเฟิลนะครับสวัสดีครับคุณแบงค์ครับ
สวัสดีครับคุณโยครับ
คุณแบงค์ทราบมาว่ามารุวาฟเฟิลเนี่ยสามารถที่จะคืนทุนได้ภายใน1เดือนจริงไหมครับ
เป็นเรื่องจริงเลยครับ ก็ตัวต้นทุนของวัตถุดิบเราเนี่ยนะครับเป็นจุดเด่นเลยคืออยู่ที่ 30-35% กำไรขั้นต้นเนี่ยมันเลยอยู่ที่
ครับ
65-70% ครับ พอเอามาหักลบค่าเช่าค่าพนักงาน แล้วก็ค่าใช้จ่ายเรื่องค่าน้ำค่าไฟ ยังได้กำไรอยู่ประมาณ 30-35% ดังนั้นแฟรนไชส์ส่วนใหญ่ที่ซื้อไปเนี่ยจะคืนทุนภายใน
โอ้
1-3 เดือนครับ
นะถือว่าผลตอบแทนดีด้วย
ครับ
นะครับอะไรคือจุดเด่นของมารุวาฟเฟิลฮะ
ผมขอตอบว่าแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ถ้าเกิดเป็นลูกค้าที่มาซื้อทานหน้าร้าน จะรู้เลยว่าวาฟเฟิลเรามีความกรอบและกลิ่นที่แตกต่างกับเจ้าอื่น เราจะมีความกรอบที่นานกว่า ปกติแล้ววาฟเฟิลฮ่องกงทั่วไปจะกรอบนานประมาณ 5-10 นาทีแต่ของมารุวาฟเฟิลจะกรอบประมาณ
ครับ
20 นาทีครับ
โอ้
แล้วก็ส่วนกลิ่นเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นที่เหมือนไปทานที่ฮ่องกงเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือส่วนแรกที่ในฐานะที่เราเป็นลูกค้า
อ๋อ ครับ
ส่วนที่ 2 คือในฐานะที่เราเป็นแฟรนไชส์ซีคือผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ เรามีระบบหลังบ้านและการดูแลที่แตกต่าง รวมทั้งตัววัตถุดิบและต้นทุนของเราเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับ
ครับ
การเลือกสรรวัตถุดิบมาใช้ในวาฟเฟิลฮ่องกงของเราเนี่ยนะการใช้งานง่ายมาก แป้งเป็นผง เวลาใช้เพียงแค่ผสมน้ำน้ำมันพืช1นาทีก็สามารถทำวาฟเฟิลฮ่องกงที่อร่อยออกมาได้เลยครับ
นะตอนนี้เปิดมากี่ปีแล้วฮะ
ตอนนี้เปิดมาทั้งหมด 4 ปีแล้วครับ
4 ปีแล้วมองเห็นโอกาสอะไรในตอนนั้น
ใช่ครับ ตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านั้นเท้าความไปคือผมเคยทานวาฟเฟิลฮ่องกงเนี่ย
ครับ
ที่ฮ่องกงนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยขนมชนิดนี้หาทานที่เมืองไทยได้ยาก
อ๋อ
นะครับ ก็พยายามคิดค้นสูตรมาสักพักหนึ่ง ก่อนหน้าที่จะเปิดขายเนี่ยมีลูกค้าซึ่งเป็นลูกค้าเคยทำงานร่วมกันมาก่อนเขาเป็นลูกค้า
ครับ
catering คือลูกค้าแบบจัดเลี้ยง เขามาสอบถามว่านอกจากที่ผมทำเรื่องน้ำเนี่ยนะครับ มีขนมอย่างอื่นมาเสนอได้ไหม อยากลองทานดู ก็เลยลองทำวาฟเฟิลมาเสนอ พอทำมาเสร็จลูกค้าชอบ ก็เลยมีโอกาสได้เปิด โดยที่เราเปิดสาขาแรกที่เซ็นทรัลนครราชสีมาครับ
จนถึงปัจจุบันนี้มีกี่สาขาแล้วครับ
ตอนนี้ปัจจุบันมี 130 สาขาแล้วครับ ที่เป็นสาขาผมเปิดเองประมาณ 20 ต้นๆ สาขานะครับ ที่เหลือเป็นแฟรนไชส์ซีครับ
ทีนี้100กว่าสาขาเนี่ยพูดมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวผมขอลองชิมหน่อยครับคุณแบงค์
ได้เลยครับยินดีครับ
คุณแบงค์ฮะสำหรับคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปก็จะได้แป้งเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
คือเวลาที่ผสมทำแบบนี้เลยครับเราใส่น้ำเข้าไปนะครับ ได้น้ำมันพืชเมื่อเทหมดแล้วเราเทแป้งลงไปทั้งถุงเลยพอเทเข้าไปเสร็จเราผสมใช้เวลาผสม1นาทีครับ คนแป๊บเดียวก็ใช้ได้แล้ว ตัววาฟเฟิลฮ่องกงเนี่ยที่มีคนขายน้อยเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าตัวแป้งเองเนี่ยมีสูตรที่ค่อนข้างเฉพาะอย่างตอนนี้เราเอาเข้าเตาไปเสร็จแล้วก็จับเวลาประมาณ3นาทีครึ่ง
ครับ
แล้วเดี๋ยวก็ได้วาฟเฟิลออกมาเลย โอเคอันนี้ได้เวลาเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จเรียบร้อย ตากพัดลมเพื่อให้มันเย็นลง
ใช่ครับให้เขาคลายร้อนแล้วเขาจะกรอบราดซอสเสร็จปุ๊บนะครับก็พร้อมทานแล้ว
กรอบ
ครับ
อย่างที่ผมบอกเลยกรอบนอกนุ่มใน
ใช่ครับแล้วก็ต้องมีความหอม
และอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของมารุวาฟเฟิลครับ
ก็ต้องตอบตามตรงว่าเป็นที่ตัวแป้งและตัวขนมเองนะครับที่มีความแตกต่างอย่างที่ผมเรียนไปว่ามีความกรอบและมีความหอมที่มากกว่าเจ้าอื่นที่เราเคยเจอมานะครับ
ครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นแฟรนไชส์ซีเราก็เลยเป็นลูกค้าที่เคยซื้อหน้าร้านทานมาก่อนนอกจากเรื่องของคุณภาพของตัวขนมเราพยายามทำทุกอย่างให้มันเรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพยกตัวอย่างเช่นการออกแบบตัวขนมให้ดูสามารถถ่ายรูปได้สวยนะครับรวมทั้งการตกแต่งที่มีเอกลักษณ์นะครับมีตัวการ์ตูนนะครับมีสีที่ลูกค้าสามารถจดจำได้ง่ายครับ
อืม อ่า อืม ทีนี้รูปแบบการลงทุนถ้าผมสนใจเนี่ยรูปแบบมีกี่รูปแบบฮะ
หลักๆเราจะมีรูปแบบเดียวก็คือเราแยกแพ็กเกจของแฟรนไชส์ออกมาจากรูปแบบของการตกแต่งนะครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายของแพ็กเกจแฟรนไชส์หลักๆก็จะมีทั้งหมด
ครับ
33,000 บาท
อืม
นะครับที่เหลือก็จะเป็นการตกแต่งซึ่งขึ้นอยู่กับลูกค้าแต่ละท่านครับ
ทีนี้ค่าตกแต่งแพงไหมฮะ
ค่าตกแต่งเนี่ยแล้วแต่สถานที่จริงๆยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็น night market ที่นิยมเปิดกันนะครับค่าตกแต่งจะประมาณ 10,000 ถึง 20,000 บาท
ครับ
ถ้าเกิดเป็น kiosk นะครับขนาด 1.5 ถึง 2 เมตรก็จะประมาณ 2-30,000 บาท
รวมกันแล้วอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็ถ้ารวมกันก็จะประมาณ 4-50,000 บาทในการเปิดกิจการขึ้นมาครับ
เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับใครที่สนใจอยากจะลงทุนแฟรนไชส์มารุวาฟเฟิลนะครับเปิดร้านครั้งแรกน่าจะใช้ทุนอยู่ที่ประมาณสัก 4-5 หมื่นถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อยากให้คุณแบงค์ฝากถึงคนที่สนใจอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับว่าเขาจะเริ่มต้นยังไงดีครับ
ก็จริงๆแล้วสิ่งแรกที่เป็นสิ่งสำคัญของทุกคนนะครับก็คือความตั้งใจในการเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง
ครับ
นะครับคือความตั้งใจเนี่ยจะนำมาซึ่งทุกอย่างนะครับความตั้งใจจะทำให้เราเข้าใจว่าอะไรคือโอกาสที่เหมาะสมกับเรา
อ่า ครับ
นะครับจะมาดูเรื่องพื้นฐานเรื่องตัวทำเลนะครับเดี๋ยวเรื่องพวกนี้มารุวาฟเฟิลสามารถช่วยได้นะครับการซื้อแฟรนไชส์เนี่ยเป็นการซื้อไม่ใช่ซื้อแบรนด์ซื้อยี่ห้อ
อืม ครับ อ่า
แต่เป็นการซื้อประสบการณ์เป็นการซื้อสิ่งที่เราสร้างมาทั้งหมดคือโน้ตฮาวที่เรามีมา
อืม ซื้อความสำเร็จด้วย
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการซื้อทั้งภาพลักษณ์ทุกอย่างไป
อืม อ่า
ดังนั้นเนี่ยถ้ามีความตั้งใจเนี่ยมันสำเร็จไปเกินครึ่งแล้วครับ
ครับนะฮะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อมาได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณแบงค์มากๆนะครับ
ถูกต้องครับ ขอบพระคุณครับ
ความตั้งใจถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ไม่ว่าเราจะลงมือทำอะไรก็ตามนะฮะหากเรามีความตั้งใจ สิ่งที่เราคิดว่ายากหรือเป็นไปไม่ได้ อาจจะเป็นความสำเร็จของเราก็ได้นะครับ แล้ววันนี้สำหรับใครที่สนใจอยากจะลงทุนแฟรนไชส์มารุวาฟเฟิลหรือแฟรนไชส์อื่นๆนะครับเรามีสิทธิพิเศษมาฝากเช่นเคย เพียงแค่สแกน QR Code หรือลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ที่เราขึ้นให้อยู่ณขณะนี้ คุณก็จะเข้าถึงโอกาสดีๆ และก็แหล่งเงินทุนกับทางธนาคารออมสินนะครับ
สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ เป็นสินเชื่อสำหรับผู้เริ่มประกอบอาชีพ ผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ขับขี่รถสาธารณะ ผู้ประกอบการขนาดเล็ก และธุรกิจแฟรนไชส์ โดยธุรกิจแฟรนไชส์ให้วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท โดยไม่ต้องมีหลักประกัน ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน www.gsb.or.th สอบถามเพิ่มเติมที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ GSB Contact Center โทร 1115
ท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ หรือโทรไปที่ GSB Contact Center 1115 ได้เลยนะครับ ส่วน EP หน้าผมจะนำธุรกิจแฟรนไชส์อะไรมาฝากนั้นห้ามพลาดนะครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม